สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม เรามาถึงชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์แล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงครึ่งปีหลังจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการพยากรณ์มาดามขออนุญาตชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ โดมิโนรู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ชิ้นแรกได้ ศูนย์หก ศูนย์หก ในช่วงของครึ่งปีหลังนี้ชาวราศีสิงห์ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ ใครโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาแหละ ส่วนคนที่มีคู่เขาก็บอกว่าชีวิตรักก็สดชื่นนะคะ เอ่อ เรียกว่ารักกันแบบตะมุตะมิไป แต่ถ้าเรื่องการงานแล้วมีคนคอยให้การช่วยเหลือผลักดันส่งเสริมอยู่ลับๆ แต่ในที่นี้ก็บอกว่าในตำแหน่งตัวตนของชาวราศีสิงห์เองเนี่ย ใครที่มีแฟน ใครที่มีคนรัก ใครที่มีคนคุย ค่อนข้างที่จะคลั่งรักหน่อยนะ ในช่วงนี้นะคะ งั้นเรามาดูต่อนะคะว่า การเงินของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรลาภผลรายได้กระดุมพระได้ศูนย์ศูนย์ อืม ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะในช่วงครึ่งปีหลัง ก็เรียกว่าชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังกันแหละ ชาวราศีสิงห์เกี่ยวกับเรื่องลาภผลรายได้ที่จะเข้ามา หมดไปกับการเดินทาง บางคนหมดไปกับการเดินทาง การเที่ยวเตะ การกินอยู่เที่ยวนะคะ อาจจะมีกินอยู่เที่ยว มีปาร์ตี้เฮฮาปาร์ตี้อยู่บ่อยๆสำหรับบางคน ส่วนบางคนก็อาจจะหมดไปกับลูก หมดไปกับหลาน หมดไปกับการใช้จ่ายที่ไม่ระมัดระวัง ใช้จ่ายแบบเกินตัว คืออยากได้อยากซื้อ เห็นอะไรก็อยากได้โดยที่บางทีไม่ได้คำนวณเงินในกระเป๋าก่อนว่ามันจะใช้ได้มากน้อยแค่ไหน คือตอนนี้มีก็จะใช้ไปก่อน เพราะฉะนั้นน่ะ โดมิโนเตือนชาวราศีสิงห์ ถ้าไม่อยากเป็นแบบนี้ ต้องระมัดระวัง ต้องรู้จักควบคุม ต้องมีการตั้ง เขาเรียกว่าอะไรนะ ตั้งกฎเกณฑ์หรือทำบัญชี รายรับรายจ่ายของตัวเอง ไม่ใช่ทำคือจ่ายจ่ายจ่ายแล้วก็มาทำบัญชีอย่างนั้นไม่ใช่ มีรายรับเข้ามาตั้งกฎเกณฑ์ไว้เลยว่าเก็บเข้าไปเท่าไหร่ เพื่อสำรองตอนที่ไม่มีรายรับเข้า ใช้เท่าไหร่ วันนี้ใช้เท่าไหร่ ใช้แล้วเหลือเก็บ ไม่ใช่ว่าใช้วันนี้มีงบให้ใช้เท่านี้ใช้ให้หมดเลย แต่ถ้าเรารู้จักว่าใช้แล้วอย่าเอาให้หมดต้องเหลือไว้บ้าง เราก็เก็บเก็บสะสมเข้าไป เมื่อก่อนมาดามก็เคยทำแบบนี้นะ จะเบิกเงินออกมาใช้อาทิตย์ละเท่านี้ ถ้าภายในหนึ่งอาทิตย์น่ะใช้เงินเท่านี้ไม่หมดเก็บ เก็บแล้วเบิกของเงินอาทิตย์ใหม่ออกมาไอ้ของเงินอาทิตย์นี้ไม่เอาไปสมทบ มันก็จะทำให้เรามีนิสัยเคยตัวของการที่จะรู้จักเก็บนะคะ อ่ะ ทีนี้มา ตำแหน่งต่อมา สหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้อง ได้หนึ่งหก เพื่อนฝูงพี่น้องในที่นี้ น้องคนที่ถัดจากคุณลงไป ถ้าไม่มีก็ฟังในในเรื่องของเพื่อนฝูง เพื่อนฝูงอาจจะมีการช่วยเราบ้างเป็นครั้งคราว หรืออาจที่จะ เอ่อ ถ้าเกิดว่ามีการเดือดร้อนให้การช่วยเหลือช่วยเหมือนกัน ช่วยได้บ้างเป็นครั้งคราวเท่านั้น แต่ต้องระมัดระวังคุณอาจจะมีปัญหากับเพื่อนฝูงได้ ในเพื่อนฝูงหรือพี่น้องได้ ในช่วงครึ่งปีหลัง จากความเจ้าอารมณ์ จากการแปรปรวนทางด้านอารมณ์ หรือบางทีอาจจะใช้คำพูดคำจาที่รุนแรง แล้วมีปัญหากันเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าถามถึงเรื่องความช่วยเหลือช่วยเหลือบ้างเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ช่วย แต่เป็นครั้งเป็นคราวที่ นึกอยากช่วยก็ช่วย แต่ถ้าไม่อยากช่วยเขาก็ไม่ช่วยนะคะ เป็นแล้วแต่อารมณ์เขา ทีนี้มาดูในตำแหน่ง พันธุความสัมพันธ์ในครอบครัว ได้หกสี่อ้าความสัมพันธ์ในครอบครัวจัดว่าดีนะ ครอบครัวในที่นี้ต้องว่าครอบครัวเดิม พ่อแม่พี่น้อง หรือบางคน มีครอบครัวใหม่ของตัวเอง อย่างเช่นแต่งงานแล้ว ก็จะมีตัวเรามีคนรักของเรา บางคนก็มีลูกมีหลานแล้ว มีลูกมีหลานมีคู่ครอง หรือบางทีก็มีสัตว์เลี้ยง เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเดิมสำหรับใครที่ยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่ได้มีครอบครัวของตัวเอง หรือใครที่มีครอบครัวของตัวเองแล้วต้องโฟกัสตรงที่เราอยู่กับครอบครัวของตัวเราเอาตรงนั้น ความสัมพันธ์จัดว่าดีตะมุตะมิน่ารักนะคะ มีอะไรที่จะสามารถพูดคุยกันได้ และแต่ว่าค่อนข้างเซนซิทีฟง่ายนะ ขี้น้อยใจไปสักนิดนึงในช่วงครึ่งปีหลัง แต่ว่าก็เป็นการที่เรียกว่าน้อยใจก็ต้อง เบรกอารมณ์ตัวเองบ้าง ไม่งั้นคุณจะเป็นคนที่คิดการใหญ่ หรือไม่ไม่ใช่คิดการใหญ่ คิดหยุมหยิม พูดผิดค่ะ ขออภัยด้วย คุณจะเป็นคนที่คิดหยุมหยิม คิดเล็กคิดน้อย ทำเรื่องเล็กให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ กับคนในครอบครัว แต่ถามว่ารักกันไหม รักใคร่กันดี เข้ากันได้ด้วยดี แต่บางทีมันก็มีลิ้นกับฟันสาเหตุมาจาก อารมณ์ที่ เออต่างคนต่าง คนในครอบครัว อารมณ์มีความอ่อนไหวง่าย เซนซิทีฟง่าย พูดอะไรผิดหูนิดนึง มันก็จะมีการน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้น มันก็เลยจะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นได้ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลอาคารบ้านเรือนของชาวราศีสิงห์เขาบอกว่า ให้บูชาพญานาคหรือมีอ่างน้ำพญานาคตั้งไว้หน้าบ้านจะดีนะคะถ้าเกิดว่าไม่ค่อยได้ได้นับถือพญานาคก็ให้คุณตั้งอ่างน้ำพระแม่ธรณีบิดมวยผมไว้ที่หน้าบ้านแล้วก็ search คาถาบูชาถ้าใครบูชาพญานาคก็ search คาถาบูชาพญานาค ใครบูชาพระแม่ธรณีบีบมวยผมก็ search คาถาบูชาพระแม่ธรณีบีบมวยผมหมั่นไหว้เป็นประจำจะทำให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองดูแล ทุกคนภายในครอบครัวให้ร่มเย็นเป็นสุข อะไรที่ไม่ดีก็จะได้ปัดเป่าออกไปจากชีวิตคุณนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดู มาต่อที่ตำแหน่งต่อมา ปัดเอ่อปุตตะนะคะปุตตะมาดูว่าตำแหน่งปุตตะชาวราศีสิงห์จะได้อะไรได้สองห้าสองห้าในตำแหน่งนี้หมายถึงการที่โครงการใหม่ๆหรือโอกาสใหม่ๆที่จะได้รับจากเจ้านายหัวหน้างานจะมีไหม ช้าหน่อยเลื่อนออกไปเจ้าในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ทำงานประจำทำงานราชการ เจ้านายหัวหน้างานเหมือนคอยจ้องจับผิดเราอยู่ คอยดูผลงานเราอยู่ว่าเรามีความกระตือรือร้นมากน้อยแค่ไหนดังนั้นอะไรที่เราคิดว่าเอ้ยเราน่าจะได้นะ เอ่อจังหวะดีๆอันนี้งานท้าทายความสามารถอันนี้แต่ยังไม่ได้ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้ถูกเลื่อนออกไป อาจจะไปเป็นคนอื่นได้ทำแทนเราก่อนเรายังอาจที่จะต้องช้ากว่านี้ถึงจะได้ส่วนโครงการใหม่ๆที่สำหรับใครที่ทำ อาชีพอิสระ เอ่อหรือแม้กระทั่งธุรกิจส่วนตัว ในที่นี้เขาบอกว่าช้าหน่อยนะกว่าจะได้ลงมือยังไม่ตรงตามเป้าหมายที่คิดไว้สมมติคิดไว้ว่าอืมเดือนกรกฎาเนี้ย จะลงมือทำโครงการใหม่ๆ ผลปรากฏว่ามันยังไม่ได้นะคะมันยังถูกขยับออกไปอีกหน่อยเพราะว่ามันยังมีปัญหามันยังมี เอ่อ มันยังมีปัญหาต่างๆที่ต้องให้คุณแก้ไข และที่สำคัญเนี่ยปัญหาก็อาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้การช่วยเหลือผลักดันสนับสนุนอยู่ก็อาจที่จะเขาอาจจะติดธุระหรืออาจที่จะ กำลังดูผลงานกำลังดู ความตั้งใจของเราอยู่เพราะฉะนั้นน่ะมันจึงทำให้โครงการใหม่ๆที่ใครคิดจะลงมือทำยังทำไม่ได้แต่สำหรับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์บางคนที่ลงมือทำไปแล้วก่อนหน้านี้ตั้งแต่เอ่อ ปักแรกละเออไม่ใช่ปักแรกตั้งแต่ครึ่งปีแรกแล้วอยากรู้ว่าครึ่งปีหลังนี้จะเป็นยังไงโตช้านิดนึงนะมีปัญหาให้ต้องคอยแก้ไขโดยเฉพาะใครที่เอ่อทำโครงการใหม่ๆที่ เป็นเอ่องานของตัวเอง ก็ต้องดูด้วยว่าเราต้องไปเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ตรงไหนไหมบางทีปัญหาอาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้งานเราล่าช้าลงไปนะคะทำให้โอกาสที่จะเติบโตที่มันน่าจะไปได้เร็วกว่านี้มันมันช้า มันยังไม่ยังไม่ได้ตรงตามเป้าหมายอย่างที่คาดคิด ส่วนสำหรับเรื่องความรัก ความรักสำหรับคนโสดในช่วงของ ครึ่งปีหลังเนี้ย มีคนเข้ามาไหม มีนะ แต่จะเป็นคนที่ มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ หรือถ้ารุ่นราวคราวเดียวกัน ก็จะต้องมีนิสัยของความเป็นผู้ใหญ่ จู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบแต่เป็นคนมีเสน่ห์ นะคะ ถามว่า เออใช่คู่เราไหม มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหม เขาบอกว่าต้องดูกันไปนานๆหน่อย เพราะว่าบางบางทีมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ หรือถ้าเกิดว่าเขาจู้จี้จุกจิกเรามากเกินไป เราอาจที่จะไม่เอาฉันอยากเป็นตัวของตัวเอง ฉันไม่อยากปรับเพื่อใคร มันก็จะมีการแยกย้ายกันไปได้ ส่วนสำหรับบางคนราศีสิงห์บางราศีสิงห์อ่ะค่อนข้างที่จะดื้อ มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง ดังนั้นไอ้เรื่องที่จะปรับเข้าหาคนอื่นค่อนข้างยากนิดนึง แต่ราศีสิงห์บางคนก็ต้องดูว่าลัคนาอะไร วันเกิดอะไร ปีเกิดอะไร ถ้าเขาสามารถอ่อนน้อมถ่อมตน เออไม่ใช่อ่อน อ่อน เขาเรียกว่านะ อ่อนน้อมผ่อนปลน ยอมยอมที่จะปรับตัวเข้าหาบ้าง แต่ต้องมีข้อแม้ว่าคนละครึ่งทาง อันนี้ก็อาจที่จะ เป็นระยะยาวของการที่จะมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ต้องใช้เวลากันหน่อย เวลาของการปรับตัว จะเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะ ถ้ารุ่นราวคราวเดียวกันก็อย่างที่บอก แต่บางทีสำหรับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์บางคน จะเจอคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไป บางคนก็จะเจอคนที่อยู่จังหวัดไกลๆ หรือบางคนก็อาจจะเจอคนที่ เอ่อเป็นคนไทยด้วยกันแต่อยู่ต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้ ก็เรียกว่าอยู่ต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไปนะคะ สำหรับ ตำแหน่งต่อมา อลิ อุปสรรคติดขัดการขัดแย้งต่างๆ หรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรได้แปดได้สองแปด สองแปดในที่นี้อุปสรรคติดขัดต่างๆ มันจะมีเกิดขึ้นจากการที่เรียกว่าเราอย่าคิดเล็กคิดน้อย เราอย่าหยุมหยิมกับทุกเรื่องมากเกินไป มันจะมีการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานเจ้านายหัวหน้างานได้ หรือบางครั้งบางทีเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นช่วงของการที่เหมือนเจอเจ้ากรรมนายเวร บางทีเนี่ยในในสายงานที่เราทำอย่างเช่นว่าถ้าใครที่ทำงานประจำในสายงานที่เราทำเนี่ยอย่ามีการหยิบยืมกันเกิดขึ้นนะ ถ้ามีการหยิบยืมกันเกิดขึ้น จะมีปัญหากันเกิดขึ้น พอมีปัญหากันเกิดขึ้นไอ้การที่เราให้หยิบยืมเนี่ย ก็เป็นการหวังดี เพื่อที่จะสร้างมิตรไมตรีและก็คิดว่าเขาคงไม่โกงเราหรอก แต่จริงๆแล้วอ่ะพอให้หยิบยืมไปแล้ว มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน ไม่โกงไม่หนีไม่จ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยจะทำให้สะดุดติดขัดในเรื่องการทำงานเกิดขึ้นได้จากปัญหาตรงนี้ บางทีก็ต้องบางทีถ้าไม่เกิดจากปัญหาเรื่องเงินก็เกิดจากปัญหาเรื่องที่เรียกว่าสำหรับใครที่ทำงานทำธุรกิจส่วนตัว ลูกน้องบริวารจะสร้างปัญหาให้กับคุณอย่างเช่นคุณรักพวกพ้อง คุณรักลูกน้องบริวารของคุณ เขาก็อาจที่จะไปสร้างปัญหาแล้วทำให้คุณต้อง ออกหน้าแทน มันจะส่งผลทำให้คุณเดือดร้อน มันเป็นช่วงจังหวะที่เหมือนลูกน้องบริวาร เหมือนเพื่อนร่วมงาน เหมือนเจ้านาย เหมือนหัวหน้างาน คือเจ้ากรรมนายเวรของเรา นั่นแหละนะคะ บางคนก็ออกรับแทนเพื่อนร่วมงาน มันก็จะส่งผลที่เรียกว่า หรือไม่ก็ แก้ต่างแทนให้ แต่กลายเป็นว่าเดือดร้อนไปด้วยนะคะ ตำแหน่งต่อมา ปัตตนิ ปัตตนิได้ แปดห้า แปดห้า ในที่นี้เขาบอกว่า ความรักสำหรับคนมีคู่ ใครที่มีคู่แล้วยังอยู่ด้วยกัน ก็อาจที่จะ ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ที่มันจะมีความแปรปรวน ขี้หึงขี้หวง หรือมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ กันอยู่บ่อยๆ อาจจะทำให้ทะเลาะเรื่องนี้ แล้วก็ไปนึกถึงเรื่องเก่าๆ เรื่องนู้นเรื่องนี้ เอามา ทับถมกันเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ ทำให้มีเกณฑ์ของการเลิกลาหย่าร้างเกิดขึ้นได้ แต่สำหรับบางคนก็อาจที่จะครองตำแหน่งของความเป็นม่ายอยู่ มีเกณฑ์ของการเลิกลาหย่าร้างมาแล้วก็ได้ ในที่นี้ก็บอกว่าสำหรับใครที่มีเกณฑ์เลิกลาหย่าร้าง คุณก็อาจจะเจอคนที่จะเข้ามาในชีวิตที่เป็นชาวต่างชาตินะ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไป หรืออาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศก็ได้ สำหรับคนที่ครองโสดครองความเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะมีชาวต่างชาติเข้ามาในชีวิตมาพูดคุย แต่ถ้าเกิดแล้วใครที่มีแฟนแล้วมีปัญหาระหองระแหงกันสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างที่จะ เออเขาเรียกว่า มโนกันไปเยอะ มโนเยอะ คิดเยอะ คิดมาก หยุมหยิม ทำเรื่องเล็กให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ จินตนาการต่อยอดไปเอง จนกระทั่งกลายเป็นว่า มันมีปัญหาจนต้องเลิกกันนะคะ เลิกกันเพราะว่าไม่ปรับความเข้าใจ คือฝ่ายนี้ก็คิดแบบนี้ ฝ่ายนี้ก็คิดอีกแบบหนึ่ง แล้วไม่ได้มาถามหาจุดกึ่งกลาง หรือไม่ได้มาถามหาความเป็นจริง ฉันเชื่อในความคิดของฉัน มันก็เลยจะทำให้เกิดการเลิกลาหย่าร้างได้ แต่สำหรับบางคนเขาสามารถที่จะคุยจะเคลียร์กันได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ทุกคนจะต้องเลิกลาหย่าร้าง แต่หมายถึงว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่จะมีปัญหาระหองระแหงการคิดเล็กคิดน้อยคิดมากมโนไปเองที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีเกิดขึ้น แต่ถ้าบางคู่ก็สามารถที่จะปรับจูนแก้ไขตัวเอง หรือพูดคุยกันเพื่อให้มันเข้าใจกันให้มากขึ้นว่าไอ้สิ่งที่เข้าใจมันไม่ใช่แบบนี้นะ มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ แต่ในระหว่างครึ่งปีหลัง มันก็อาจจะมีเรื่องราวนู่นนี่นั่นเข้ามาอยู่บ่อยๆ ก็ต้อง ถ้าใครที่รักกันแล้ว ฉันคิดว่าเออฉันไม่อยากเปลี่ยนคู่ฉันไม่อยากเลิก ก็ต้องคุยต้องจูนต้องปรับกันถึงจะไปถึงจะอยู่ด้วยกันไปได้ตลอดรอดฟังส่วนในตำแหน่งเนี้ยเจ้านายหัวหน้างานเป็นคนที่ เป็นนักพัฒนาต้องบอกก่อนว่าคุณมีเจ้านายหรือหัวหน้างานเป็นนักพัฒนาเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นเป็นคนที่มีไอเดียดีๆเป็นคนที่มีความขยันเจ้านายหัวหน้างานอาจจะส่งคุณไปดูงานไม่ต่างประเทศก็อาจที่จะ ทำให้คุณน่ะมีโอกาสที่จะได้ ได้ในตำแหน่งที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแต่เขาดูตามผลงานนะไม่ใช่อยู่ดีๆให้ตำแหน่งแบบโดยเสน่หาถ้าผลงานดีมีความกระตือรือร้นถึงจะได้ตำแหน่ง ตำแหน่งต่อมาตำแหน่งเอ่อศัตรูเปิดเผยนะคะศัตรูที่เปิดเผยเนี่ยเขาบอกว่าในตำแหน่งเนี้ยมีนะมีศัตรูเปิดเผยสำหรับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์แล้วศัตรูเปิดเผยคนนี้คิดพัฒนาต่อยอดในการที่จะทำร้ายเราอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะศัตรูที่เขาจะมีความรู้สึกว่าเขามีอำนาจมากกว่าเรามีบารมีเหนือเราหรือมี มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเราเป็นคนเพศเดียวกันที่จะมา บางทีเนี่ยเรื่องราวของเราอาจจะมีความผิดอาจจะมีอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆแต่เขาอาจจะเอาเราไปนินทาใส่ร้ายป้ายสีในเชิงของการที่เรียกว่ารุนแรงและเกินความเป็นจริงเกิดขึ้นได้ ดังนั้นสำหรับเอ่อชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงครึ่งปีหลังก็ระมัดระวังคนเพศเดียวกันไว้หน่อยนะคะแล้วคนที่มีความรู้สึกว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าเขามีฐานะที่ดีกว่าเราหรือเราอาจจะรู้สึกได้ว่าเขามีฐานะที่ดีกว่าเรามีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเราหรืออาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีกว่าเรา ไม่ใช่เขาจะหวังดีกับเรานะ ถ้าเราดีเกินหน้า เขาจะคอยกลั่นแกล้งเราเอาไปติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสีถ้าทำงานในที่เดียวกันก็อาจจะไปยุแย่เจ้านายหัวหน้างานแต่ถ้า ทำงานอิสระและเป็นเพื่อนกันในกลุ่มก็อาจที่จะไปยุเพื่อนคนนู้นยุเพื่อนคนนี้ให้เกียรติเราก็ได้ตำแหน่งต่อมามาดูตำแหน่งมรณะ ได้ได้หนึ่งสี่มรณะคือการเอ่อการพัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุจะมีเกิดขึ้นไหมได้หนึ่งสี่ในที่นี้เขาบอกว่า เอ่อใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ก่อนหน้านี้ก็มีเกณฑ์ที่จะหายนะคะส่วนใครที่สุขภาพแข็งแรงดีต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพสักหน่อยเพราะว่ามันมีช่วงของการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยจะทำให้คุณมีเกณฑ์ของการที่อาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆแต่ว่าไม่ได้เป็นถึงขั้นที่ว่าอุบัติเหตุไม่มีนะถึงขั้นจากลาไม่มีนะเพราะฉะนั้นระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบสมองด้วยใครที่เครียดใครที่คิดเยอะใครที่ต้องใช้สมองทำงานมากๆระวังการเป็นอัลไซเมอร์ ระวังการเป็นพาร์กินสันเกิดขึ้นได้ระวังเกี่ยวกับสายตาข้างขวา แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบไขมันต่างๆในร่างกายอย่างเช่นไขมันอุดตันเส้นเลือด หรือว่าไขมันพอกตับพอกปอด ไขมันพอกตับนะคะไขมันพอกตับหรือไม่ไขมันไปอยู่ในเส้นเลือดแล้วทำให้เส้นเลือดหัวใจตีบตันเกิดขึ้น อ่ะมาดูตำแหน่งต่อมา กระดุมเอ่อสุภะสุภะได้ หกเก้า หกเก้าในที่นี้เขาบอกว่ามีคนให้การสนับสนุนคุณอยู่ลับๆเพียงแต่ว่าเขาอาจจะสนับสนุนแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ดูผลงานของตัวคุณด้วยและที่สำคัญเขาดูด้วยว่าคุณใช่พวกของเขาหรือเปล่า ถ้าคุณใช่พวกของเขา รักเขาอย่างจริงจัง เขาจะสนับสนุนคุณผลักดันคุณอย่างเต็มที่ส่วนสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรืออาชีพอิสระต่างๆ ก็ต้องบอกว่าต้องมีความกระตือรือร้นมุ่งมั่นกับตัวเองเอาจริงเอาจังทำงานแบบจริงจังมากยิ่งขึ้น ทำให้คนเห็นผลงานคุณมากยิ่งขึ้นจะส่งผลให้ทำให้คุณมีโอกาสดีๆได้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ค่อยเป็นค่อยไปคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวโอกาสจะมีชื่อเสียงมีได้แต่ต้องกระตือรือร้นให้มากกว่านี้ ทำงานแบบเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายเลยแล้วงานของคุณจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นตำแหน่งต่อมากรรมะการงานได้ ได้ห้าสาม ห้าสามบอกถึงการงานที่อาจจะต้องทำงานตามขั้นตอนต่างๆที่เราวางแผนเอาไว้นะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเอ่อเขาเรียกว่า ด้านความเชื่อด้านความศรัทธาหรือทำงานเกี่ยวกับด้านการเป็นครูบาอาจารย์ต่างๆการทำงานที่เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ เขาเรียกว่า เป็นหมอเป็นแพทย์เป็นหรือค่ะหรือเป็นเซลล์ เป็นล่ามเป็นไกด์เป็นอะไรที่ใช้คำพูดคำจาเป็นอะไรที่ต้องมีเกณฑ์ของการเดินทาง เป็นอะไรที่เอ่อเขาเรียกว่าต้องกระตือรือร้นกับการทำงานงานของคุณ จะมีโอกาสก้าวหน้าและมั่นคงจะมีคนให้การช่วยเหลือหรือยอมรับแต่ว่ามันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเพราะฉะนั้นพอเวลามีคนยอมรับแล้วเนี่ยห้าม drop ตัวเองว่าเอ้ยไม่เป็นไรติดลมบนแล้ว พอคุณนั่งอยู่เปล่าๆเนี่ยมันก็จะเหมือนช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เขา สิ้นสุด ของการที่จะ เชื่อถือเรา มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราพยายาม ขยันกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาโปรโมทเปิด present ตัวเองตลอดเวลา มันก็จะมีทั้งคนเก่าก็ยังอยู่คนใหม่ก็มาเพิ่ม มันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีรายได้ที่ดี การงานมั่นคงมากยิ่งขึ้น ระวังศัตรูที่เป็นเพศเดียวกันสักหน่อยนะ อ่ะ มาดูตำแหน่งต่อมา ลาภะโชคลาภได้สามศูนย์ มีเกณฑ์มีโชคลาภ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีลาภก้อนโตได้สำหรับบางคน ไม่ได้หมายถึงทุกคน เพราะว่าราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์เนี่ยมีเป็นล้านล้าน ดังนั้นน่ะ บางคนก็มีโชคลาภน้อย บางคนก็ไม่มีเลย บางคนก็มีโชคลาภมาก นั่นขึ้นอยู่กับบุญวาสนาการกระทำของคุณในชาติที่แล้ว แต่บางคนต้องบอกว่าแล้วชาติที่แล้วเราจะรู้ได้ไง ก็นั่นไง เราจึงต้องยึดติดกับชาตินี้ว่า แล้วชาตินี้คุณทำบุญมากน้อยแค่ไหน ถ้าทำบุญน้อยอย่าไปคาดหวังเยอะ ในที่นี้เขาบอกว่าโชคลาภไม่ใช่หมายถึงเรื่องลาภลอยอย่างเดียว คุณอาจจะได้โชคลาภจากด้านอสังหาริมทรัพย์จากผู้หลักผู้ใหญ่ คือได้มรดกที่ทางนะคะ หรือคุณอาจที่จะได้ เอ่อของฝันของฝากของกำนันที่เป็นเกี่ยวกับด้านของกิน ก็จะขัดลาภคุณไปนะ เพราะฉะนั้น พิจารณาดูให้ดีๆแล้วกันว่า ถ้าวันไหนเราคิดที่จะเสี่ยงโชค เราก็ งดรับ หรือวันไหนที่ ลอตเตอรี่ประกาศผลรางวัล เราก็งดรับของฝันของฝากของกำนัน เพื่อเป็นการที่เรียกว่าปลูกฝังตัวเองด้วย มันจะได้ทำให้เราอ่ะ เอ่อ รู้ว่าละเออถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่รับโชคลาภเหล่านี้เราจะมีโชคลาภจริงๆไหมนะคะเอามาดูตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งวินาศได้แปดศูนย์ แปดศูนย์ในที่นี้เขาบอกว่าศัตรูลับๆมีนะ เป็นเพศเดียวกัน มีอำนาจวาสนาบารมีเหนือคุณ เป็นคนที่คอยยุแย่ ทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยชอบหน้าคุณเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้น เห็นไหมหลายตำแหน่งเตือนเลยนะ ว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ มี มีศัตรูที่เป็นเพศเดียวกัน มาดามขอบอกก่อนนะคะว่า มันเป็นการพูดเหมือนคนง่วงพูด พูดแล้วมันจะช้า พูดแล้วมันเหมือนพูดใช้ความคิดง่วงจริงๆค่ะ เพราะมาดามกินยา ตอนนี้มาดามไอหนักมาก นี่พูดไปฝืนไป บางทีก็ต้องมีแอบจิบยา เพราะว่ามันไอหนักจริงๆ พอจิบยามากๆง่วงมาก พูดพูดไปเหมือนเราจะหลับ แต่ว่ามันไม่มีคลิปลงก็ต้องมา ก็ต้องมาพูดนะเนาะ อ่ะ มาเรามาต่อของเรา ส่วนใครที่มีเรื่องคดีความ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้กัน ยื่นมือให้การช่วยเหลือนะ เพราะฉะนั้นน่ะ เขาบอกว่าอย่าชะล่าใจ ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นี้ก็ต้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีเส้นสายแล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี แล้วก็ต้องคิดว่าเราน่ะคือพวกพ้องของเขา เขาถึงจะช่วย แต่ถ้าเราคิดว่าผู้ใหญ่คนนี้น่าจะช่วยเรา แต่เราไม่ใช่คนของเขา เขาไม่ช่วยนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามีโอกาสที่จะชนะคดีได้ แต่จะต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ส่วนความทุกข์ใจของชาวราศีสิงห์ ให้ระวังความทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องการที่อืมอย่าเจ้าอารมณ์เกินไป อย่าขี้โมโห อย่าขี้เหวี่ยง ขี้วีน อย่ารักพวกพ้องจนทำให้พวกพ้องของคุณทำให้คุณเดือดร้อน เพราะบางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เดือดร้อนด้วยตัวคุณเอง แต่คุณอาจจะไปเดือดร้อนด้วยเรื่องของคนอื่น ดังนั้นชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ต้องระมัดระวังตรงเรื่องนี้ให้มากๆ มันจะส่งผลเดือดร้อนให้กับตัวคุณในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์แล้วค่ะ ใครสนใจอยากจะ เอ่อเรียนศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนกันได้ ใครสนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัว ทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัว เพื่อมาจองคิวมาสอบถามค่าครูกันได้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นค่าครูให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ